สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้อยู่ที่ เลยเขื่อนลำตะคองมาหน่อยหนึ่งครับ ตำบลคลองไผ่ครับ แวะซื้อปลาครับ แวะเบิ่งปลา เทศกาลกินปลาลำตะคอง
ถ้ามีโฟมให้มีน้ำแข็งให้ได้หมดวัน กินตัวเดียวเบิดบ้านหนองคู เออได้หมดวันลูกปลาน่ะ
โอ้ย ปลาหยังคือใหญ่แท้
โอ้
ปลานิลเลี้ยงแบบใดมันคือใหญ่คักแท้
อยากได้จะเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้เลย
ตัวหนึ่งจักโลนี่ครับ
ป้ามันมาจากไหน
อันปลาปลาเขื่อนลำตะคองของป้ารับรองเลยจ้าอ่ะตัวนี้นี่ลูกประมาณสองโลเก็บสามโลสองโลกว่า
เพื่อนบอก ปนินเขื่อน
โอ้
หรือจะแพ้แบบนั้นก็ได้ ป้ามีโฟมให้มีน้ำแข็งให้ซีลให้เรียบร้อย
ปลานิลตัวละสองสามสามโล
จ้าปลาผู้มา
ไปเอาไปปล่อยสาว
จ้าปลาเพิ่งมาลูก
โอ้ยมันคือใหญ่แท้
เอาไปปล่อยสาวไว้เขาเลี้ยงกันสิว่าไงซ้ำ
บ่ บ่ บ่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้เดะปลานิลน่ะ
มันไออยู่ในเขื่อนเลยเหรอ
ปลาเขื่อน
ป้าป้าแพ็คสี่แพ็คสี่แพ็ค
ป๊าด
จ้ะ
นี่ก็ได้แต่อ้วนๆนี่
ง่าย
โอ้ใหญ่
เลือกก็ได้นะป้ามีโฟมมีน้ำแข็งให้พร้อม
นี่ เลือกเอาจากเลือกเอาเลือกเอาเลยเออใส่กระบะ
อ่า
นี่
เอาไปนี่ไว้
เออนั่นแหละคือ
เดี๋ยวป้าใส่โฟมให้น้ำแข็ง
คือใหญ่คักแท้
อันนั้นเพิ่งมาใช่ไหม
ปนหมดแรงเนาะปน
เอาแบบไหน
ปลาเคลื่อนเลยสิเหรอ
ปนหมดแรงเนาะ
เพื่อนป้ารับรองเลยป้าขายเพราะป้าขายเทศกาลต้องให้ปั๊บ
อันนั้นมันกิโล
แล้วป้ากลับไปขายทั้งหนาทุกวันจ้ะบริษัทเอาเบอร์โทรป้าไปมีเบอร์โทรมีนั่นเบอร์
ไปไปตื้อแหขึ้นมาเลย
แจกบ้านละตัววะ
เพราะว่า
<laughs> คือใหญ่คักแท้
มันแคบอยู่บ่ตัวนี้
ว้าวหวานได้ตัวใหญ่ล่ะปลาเผาก็มีจ้า
อันนี้ให้เอาไปซิมบ่ครับ
อ่าเจ็ดโลเจ็ดโลเก้า
อันนี้ซิมได้บ่
ได้ชิมเลยลูก
<laughs>
เนี่ย
ชิมเลยนี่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 ตัวนี้เขาชิมมาเนี่ย
ตัวใหญ่อีหลีวะ
ซิมตัวนี้
ป๊าด ปลานิลหยังสิใหญ่คัก
เจ็ดอันนี้เจ็ด
เด็กน้อยมันย่างนะ
เจ็ดโลเก้า
อันนี้เจ็ดโล
กิโลเท่าไหร่เจ็ดสิบ
แปดสิบจ้า ชิมเลยล่ะ
ที่ที่ข้าวเหนียวว่ะข้าวเหนียว ต้องเห็นซิมไหม
เจ็ดโลกับน้ำจิ้มมาเลยกินเลยจ้า
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้เจ็ดโลเก้าจ้า
เป็นเงินเท่าไหร่
ไม่ได้เหรียญมัน
เจ็ดมันอะไรลูก
ว่าเรียนบ่
อันนั้นปลาหยังพ่อชิตะ
ปลาบึกไปตัวหนึงซ้ำหมูตัวหนึงอ่ะ
อ๋อ ปลาบึก
เอาไปตัวหนึงเลย
โอ้ย มันใหญ่โพด
เพราะว่าข่อยสิแบ่งไปบ้านข่อยน้ำ
<laughs>
เข้าใจปะ
ไสปลาบึก นี่บ่เจ้าสั่งแล้วบ่
เอามาตัวหนึ่ง เอาเป็นตัว อันนี้ไม่เอา วันแรกกินหัว ที่เหลือยัดฟิต
โทรศัพท์แม่
ใส่ปลาบึกเป็นตัวอยู่ไส
เรียกอยู่ในถังเลย
บ่
แล้วตัวมาโชว์ก่อน
อันนี้หยัง
ปลาแพทย์
ไหนอ่ะ
มันว่าปลาแพทย์มีแอลกอฮอล์พร้อมเลย มันผ่านนี่ ซื้อตัวนึง อัดฟิตไปเต็มเลย ไปมากินนะ
เนี่ยกำลังเคยเห็นทีแรกเลยปลานิลใหญ่ขนาดนี้
ไปครับ
โอปลาเคลื่อนนั่นสิแหละเคลื่อน
ใหญ่
เรื่องดัง
ศรีนครินทร์
อีหลีเลย
กันเรื่องงานเนาะ
เคลื่อนศรีนครินทร์อยู่ประมาณนี้แหละ
อ่า อ๋อไป
นี่จ้า
มันจะพอไหมล่ะลังมัน
รับงามสุดเนาะใส่เสื้องามแบบเนาะ
เอาเอฟซีกันเนี่ย
ฮะ
หืม
เอาเอฟซีตามไป
โอ้ยป้าชอบเอ๊ะก็ต้องห่วง
ร้องเพลงหยัง
โอ้ยป้าชอบเพราะแถวนี้เพื่อนเอาของ ท่านประเสริฐ
พ่ออยู่บนจะลัง
มีเราใส่อีก็ต้องกลัวเราแต่ป้าใส่ให้
ไม่อันอันอันนี้เอาไว้ข้างนอก
อันนั้นหยัง
ไว้ข้างนอกใช่ไหม
เออ
อันนี้ปลาหยังนี่ปลาบึกบ่
อันนี้
อันนี้เป็นปลาตัวนี้
ต่างหาก
อันอันเอาลัง
ว่าโลกนี้มาเต็ม
นี่จ่ายแล้ว
อันนั้น
ฮะ
ใช่ละ
ว่าโลกงานเต็มงาน
นี่มันตัวใหญ่แห้ง
ตัวใหญ่หวาน
แปด
ถ้าบ่เสียเบอร์โทรป้าไปเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แปดวันมันจะหมดไหม
ที่ร้านของกำนันเลยแหละไม่ต้องกลัวจ้า
มันใหญ่ <laughs> มันใหญ่แรงอีหลีนะ
เอาเบอร์โทรไปเลย
บ้านละตัว
จ้า
เอาไปปวนสิกินหมดบอกกับตัวใหญ่
เอา อัน
เนี่ยนะมือแรงปวน
เธอเอาเอาเอาน้ำแข็งใส่ไข่
ปวนไปเนียนไง
บ้านละ
โอ้ย
บ้านละตัวละตัวก็พอ
คนกินเบิดบ้านหมดแล้วตัวหนึ่ง
เอากับปวนเนี่ย เหมือนบา
ทางว่า
โอ้ย
อันนี้ปลาเขื่อนแท้บ่ครับ
จ้าเครื่องแท้บ่เสียเอาเบอร์โทรป้าไปป้าขายทุกวัน
บ่มันคือใหญ่แท้
มันมันไม่มันคือพีทีนะ
อืมครับ
พีทีนี่อยากต้มน้ำมันตรวจไปแทนอยู่
อัน
ตรงนี้เนี่ยยำแบบ
เอาตรงนี้ไหม
ตัวชิมครับ
ไปหอดผลตามันสิบ่เหลืองหรอ
บ่เหลืองหรอกเอาได้น้ำแข็งหอดยังบ่เสีย
อลังมันใส่ได้สองตัว
ได้สองสู
นี่ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่แห้ง
เอาบ่เอาบ่
โอ้ตัวนี้ซิมบ่
กำลัง
เลยกินเลยเลย
<laughs> มีการซิมอีก
พี่เลย มีมีข้าวเหนียวมาเลย
ว่าไหนก็เดี๋ยวเปลี่ยน
เอาเห็นซิมกันตรงนี้ข้าวเหนียว
เอาเจ๊บ่เสียของป้าน่ะ
โอ้ยเพิ่นให้ซิมแล้วก็
โอ้ยหยอ
อะ โอ้ยเพิ่นเอาข้าวเหนียวมาให้อีหลีเด้อ
ไว้เอาเจียวมากป่ะเนี่ย
นั่นน่ะเปิดเอาเลย
นี่เด้
บ้าบ่หยอกแล้วเลยว่าเขาเนี่ย
ล่ะ
นี่แม่หน่อยหอนหอนเลยเอา
วัวบ่ทันได้อยากตอนนี้
เอาบ่มีคนจบเลยเปิดซิ่งเลยเหรอ
อันนี้
เพิ่งออกมากันเนาะ
อันน่ะปลาบึกนี่ล่ะปลาบึกเอาใส่อันนั้นบ่
บ่
ได้
เอาข้าวเหนียวครับ
ข้างบนเอาข้างบน
นี่ตัวนี้แซ่บ นี่นี่ ตัวนี้แซ่บ
มันกลางแล้ว
แม่มีน้ำ
ก้างอยู่แต่ว่ามันแซ่บ ปลาแบบ
เสียบอยู่มันค่าคอเขานี่ไหม
นี่นี่น้ำแต่ว่า
หัวไปนำเลย ซิมแล้ววะ
ปลาหยังคือตัวใหญ่แท้เดี๋ยวลองซิมเบิ่งจักหน่อยเบิ่ง อืม
คือเป้าหวยวะ
แซ่บ ปลาเขื่อนเนาะ
ป้ารับรองเลยป้าไม่ได้นั่นหรอกจ้ะว่าป้าไม่ได้ขายตรงนี้ป้าก็ขายข้างหน้า
ข้างล่างข้าง
จ้ะมันมีอยู่สองที่ที่ป้าจะขาย
ไปเถอะ
กินอิ่มแล้วจังว่า
โอ้ยกินปลาเพิ่นเบิดละบาดนี่
เอา เอาใส่มันก่อน
มาหักคอปลามันกิน
อาคอปลากินโลดอันอันนั้นอันนั้นเป็นปลาสุกปลากระสุก
กินเนี่ยใส่มันไหนบ่
กินได้ต้นปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวจงหัวไปให้
บ่ขมบ่ บ่ขมบ่
ปลากระสุกกินได้เวลา
ผมอำลำมา
ผู้ว่าว่าปลามันเป็นหยังมันคือตาย มีเหตุผลไหน
ใส่ไหนมาอย่างบ้าง
มันบ่มีไส้
มันละกล้วยๆสีมันอะไร
เพิ่นเอาแพ็กใส่โฟมให้พร้อมบ่
อืม นี่มันเตรียมมันเนี่ย ใส่ มา กำลังหิวเขาพอดี
แจกเฮือนละโตละโตละโตก็เบิดแล้ว
โตพอเวลาพอใช้อีกได้กองหลาย
ลูกตาเขาก็ซ้ำนี่ละ
ป้าละหลาย
มาลักปลาเพิ่น
ตัวใหญ่อีหลีเนาะ กำลังเคยเห็นปลานิลใหญ่
โอ้ยมันใหญ่ดีเลยเห็นมันอยู่แม่น้ำธรรมชาติ
ปลาน้ำใหญ่เนาะ
แต่มองเขายื่นอยู่ว่างหันเนี่ย
มาจากโคราชบ่
ไม่ขาดนะ ไม่ขาดนะฮะ
อุ้ยปลาหล่นปลาหล่น ปลาหล่น
จะบอกเพื่อนสีไปเก็บเอาอยู่
ปลาเค็งบ่น่ะ
มาเคียงหน่อย
บ่น้อยเด้อ
ก็ซ้ำอยู่สาเขาเนี่ย
เอารับเพิ่นแน่จ้า
นั่นคิดถึงนั่นบอกแม่
สัมภาระหลายแรง
ซ่อนอะไร ฮะ พูดไปตอง
ตอนอีกตัวนี้กองยัง มาโต้แหงๆใส่รถไปเด็ด อืม
นี่มั้ง
เออ กันวาง
โอ้ยเต็มกระบะเลย
เว้ยยังเหลืออีกคันนึงเอาจอดเอายังเห็นยังขีดเดียว
เวทีมวยจ้ะเนี่ย
ไปออกเดินทางต่อ
ซื้องัวเป็นตัวเนาะ
คันนั้นใส่ตู้เย็นได้บ่
โยนขึ้นเนาะ หืม
ตู้เย็น
มาเลยคอย
ไป อ่าก็ที่เขาหางออก
เอ้า
แล้วก็คอยไล่น้ำไปเขาเดี๋ยว
ไม่แต่
คอยเอาไปบึกไป
เขาดูเถอะ นี่
ว่าสิสิเอาปลาบึกบ่
มันจะสีลงไปข้างล่าง
โอ้
มันกำลังมา
หากุญแจ
นะ
หากุญแจไปเลยคอยไล่ว่า
ไป
หากุญแจ
ออกเดินทางต่อไปทางศรีสะเกษ
น่ะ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 
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ